ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีตัว gift set นะคะนำมาฝากกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวรุ่นใหม่ของตัวเซตแบรนด์ Artifact นะคะก็ด้านในก็จะมาคู่กับตัวสมุดแล้วก็ตัวปากกานะคะ กล่องค่อนข้างน่ารักหรูหราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นกล่อง โทนสีของ Artifact อยู่แล้วนะคะ ขาวตัดแดงนะคะ ในชุดก็จะมีตัวสมุดโน้ตนะคะไซส์ เอ หก แล้วก็มีตัวปากกานะคะสำหรับตัวรุ่นนี้ก็จะมีปากกา ทั้งตัว Iris Hallmark นะคะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น Hallmark Hallmark ก็มีให้ได้อยู่ด้วยกันประมาณ ห้า สีนะคะ สามารถเลือกให้เข้าเซตได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบตัวไหน อ่า ตัวนี้นะคะ ประมาณนี้สมุดไซส์นะคะ เอ หก กำลังน่ารักเลยนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับเป็นของขวัญนะคะ เอาไว้โน้ตได้พกใส่กระเป๋าได้นะคะ ไซส์ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะคะแล้วก็ค่อนข้างหนานะคะ มีให้จดอยู่หลายแผ่นเลย สำหรับตัวปากกานะคะ Hallmark ก็จะมีทั้งสีเงินเงาเงินด้าน แล้วก็ตัวดำด้านดำเงานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีออกเป็นสีโครมแบบนี้นะคะ สวยงาม ก็สามารถที่จะเลเซอร์ชื่อได้นะคะ โอเคก็สำหรับใครที่มองหาของขวัญอยากให้เป็นเซตนะคะ ก็สามารถดูเป็นตัวรุ่น gift set แบบนี้ได้นะคะ น่ารักมากเลยนะคะโอเคอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ลูกค้าเตรียมจะส่งนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ YouTube ช่อง Penbrandname สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ